เออมีทริคอะไรที่แบบว่าไหว้แล้วปังปังปังขอบคุณพี่ก๊อฟมากสำหรับสปอนเซอร์วันนี้ถวายดอกบัวนี่ถวายธูป
มากสำหรับ
ทำไมพูดครับอ่ะ
รู้ชายครับ
พี่ก๊อฟทางนี้เอาทางนี้หนูทางนั้นเอาทางนี้
นี่เรา
หรือเติมวันศัตรูก็ได้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ
ศาลหลักเมือง ป่า
วันนี้เรามาทำอะไรพี่ก๊อฟ
มาสักการะพ่อหลักเมืองครับ
ค่ะก็ถือว่าจริงๆแล้วอ่ะเบนต้องบอกว่าเบนไม่ได้ทำคลิปนานมากแล้วก็ไม่ได้แล้วไม่ได้ run ช่องเลยแต่ตอนนี้จะกลับมา
ต้องครับ
run ช่องแล้วแล้วก็จะกลับมาทำ vlog แบบเกี่ยวกับ lifestyle ซึ่งจะมีพี่กอบเยอะมากแล้วก็จะมีน้องแพนเยอะมาก
ดีใจมาก <laughs> ดีใจมาก
เราก็จะเห็นกันจะเป็นดาราท่านหนึ่งเป็น
บ่อยขึ้น
influ ท่านหนึ่ง
แม
ที่คนรู้จักถ้าคลิปนี้คนดูเป็นล้านทำไงอ่ะ
่
ใช่พี่ก็ต้องพูดเยอะๆนะ
เราต้องกลัวไหม
กลัว
กลัว
กลัวดังอ่ะ
กลัวดัง
โอเคค่ะก็ต้องบอกว่าในก่อนอื่นเลยเนี่ยคือเบนไม่ได้ทำคลิปนานมากแล้วก็ประมาณ สองสาม ปีแล้วเนาะแต่ตอนนี้ก็คืออยากจะกลับมาทำ vlog กลับมาทำ lifestyle ให้เพื่อนๆได้เห็นกันให้แฟนๆได้เจอกันนะนะคะก็คลิปแรกก็ขอเปิดด้วยสิ่งที่เราชอบที่สุดสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราแล้วก็เพื่อความปังปุริเย่ของเราใน
ก็
ใช
การกลับมาทำคลิปรอบ่นี้ขอเปิดด้วยที่ศาลหลักเมืองค่ะก็จะพาทุกคนไปไหว้สักการะ
ใช่
พ่อหลักเมืองอย่างถูกวิธีแล้วกันเพื่อที่ได้จะได้เป็นความรู้กับทุกๆท่านเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลย
ถูกต้อง
ได้เลยค่ะเราไปไหว้กัน
ไป ไปค่ะตามมาค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาเข้ามานะคะนี่ก็ถึงข้างในศาลหลักเมืองแล้วนะคะอาแจกอาวุธก่อนนี่เรามีอะไรบ้าง
อันนี้เราก็จะเป็นมะลินะคะ
มะลิมะลินะคะเตรียมสำหรับไหว้วันนี้นะคะ
สวยมากครับ ใช่แล้ว
ก
ขอบคุณคุณเบนมากสำหรับ
็ ขอบคุณพี่กอมมากสำหรับสปอนเซอร์วันนี้
<laughs> คุณอายเลยไม่ได้
โอเคก็อันนี้เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้แนะนำเนาะอันนี้พี่กอฟนะคะ
สวัสดีครับ
พี่กอฟนะคะทำไมพูดครับอ่ะ
รู้ชายครับ
ใช่แทนครับ
อันนี้ใครคะนี่น้องสาวชื่ออะไรคะ
อันนี้น้องสาวชื่อแพนทีนค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะเห็นแผนเรื่อยๆนะคะใน vlog ของเบนนะคะโอเคค่ะก็ตอนนี้อยู่กับพี่ชาติชัยนะคะพี่ชาติชัยก็คือเป็นหัวหน้าฝ่าย
พิธีการ
พิธีการนะคะก็คือใครที่สามารถไม่ว่าจะเป็นบวงสรวง
ครับ
แล้วก็มีอะไรคะที่สำคัญสำคัญ
ก็นอกจากติดต่อเกี่ยวกับละครลำเครื่องถวายบริจาค
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาซื้อเครื่องสักการะกันก่อนนะคะอ่ะงั้นขอคนละหกสิบบาทค่ะ
นะครับ
ไหว้พระก่อน
อ่าไหว้ดอกบัว
โอเค
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้นี่อันนี้ก่อน อันนี้ชุดที่สอง
ถวายดอกบัวนี่ถวายธูป
ครับเชิญครับเออบนนะครับ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
การที่มาสักการะขอพรพระหลักเมืองนะครับลำดับขั้นตอนและการไหว้เราจะแนะนำให้ไหว้พระก่อนลำดับแรก
จุดที่หนึ่ง
ใช่จุดที่หนึ่งถวายดอกบัว
เป็นจุดพระประธาน
ใช่
ไหว้ดอกบัว
ไหว้พระประธานก่อนบนอาคารหอพระก็มีให้ใส่บาตรพระเจ้าวันเกิดอาคารหอพระนี้แรกเริ่มเดิมทีของศาลหลักเมืองไม่มีนะครับเราปรับปรุงปีสองห้าจึงได้เกิดหอพระขึ้นมาที่เกิดหอพระขึ้นมาเพราะว่าประชาชนได้นำพระพุทธรูปมาถวายเป็นจำนวนมากเขาจึงได้สร้างหอพระขึ้นมา
อ๋อก็คือสร้างตามอีกทีหนึ่งเป็นพระประธานของหลักเมืองอีกทีหนึ่ง
ใช่ อันนี้เป็นพระที่ประชาชนมาบริจาคถวายทั้งสิ้น
ถวาย ก็คือคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเปิดของเบนเลยซึ่งเราก็มาขอพรแล้วก็บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเปิดขอให้ปังเออเดี๋ยวคราวนี้เรามาใส่ใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใส่บาตรพระประจำวันเกิด
ใส่บาตรตามกำลังวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
อ๋อ
ได้ครับ
แล้วกันเพื่อความเป็นสิริมงคลก็คือทำให้ครบเลยว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้างนะคะจะ
โอเค
โอเค
ได้ตามทุกขั้นตอน
เยี่ยมเลย
ได้ค่ะ
ก็คืออันดับแรกอย่าลืมนะคะถวายดอกบัวอย่างเดียวก่อนก็คือถวายพระประธานประจำศาลหลักเมืองแล้วก็มาทำบุญตามกำลังวันเกิดเรา
โอเค
ครับจากนี้เราไปจุดที่สองนะครับไปสักการะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันค่ะ
อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะคะทุกคน
มาตรงนี้เป็นจุดที่เราให้มากล่าวคำถวายนะครับตามป้ายอธิษฐานเสร็จแล้วเราก็ให้ปิดทองอ่าจะเลือกปิดก็ได้มีอ่าพระหลวงพ่อโสธรพระคลังพระสยามพระพิฆเนศนะครับอ่าจุดที่สองผูกด้วยต้องกี่อยู่ห่าง
โอเค
นี่นะคะเราก็จะไปผูกผ้านะคะ เพื่อเป็นความสิริมงคล
โอเคเป็นผ้าเจ็ดสี
ใช่ค่ะ
เป็นถามนิดนึงเขาบอกว่ามีเทคนิคการเข้าประตูที่ถูกต้องจากทิศใต้ไปทิศเหนืออะไรอย่างเงี้ยหรือทิศอะไรนะคะ
เอ่อจากที่
ที่แบบเป็นเคล็ดลับ
มันมันมันก็อยู่ที่อะไรนะความเชื่อ
อ่าฮะ
แล้วก็อาจารย์เนี่ยเราก็
อ่า
เออ
อันเนี้ยแหละคือทริคของเทปนี้
ไม่ มันมีบางอาจารย์ก็บอกให้เข้าทางทิศเหนือออกทิศใต้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็บดไปนู่นเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเราเราแล้วถ้าพี่ชาติชัยแนะนำก็เป็นแบบนั้น
คือมันยุ่งยากนิดหนึ่ง
เวลาเข้า ไม่เป็นไรค่ะ
จากที่อาจารย์พราหมณ์คนแนะนำคือ
ยุ่งยากหนูก็ทำได้
เอ่อเข้าที่นี้ให้ออกที่นี้
ทิศเหนือออก
อ่าฮะ
ใช่ออกไปหาเทพรักษ์เลย
ทิศใต้
อ๋
อ๋อ
ทิศเหนือทิศใต้
ทิศเหนือออกทิศใต้
อ อ๋อฮะ
แต่บางอาจารย์ก็บอกออกทิศนี้ออกทิศใต้เป็นทิศการเงิน
อ๋อ
ด้านหลัง แต่มันยุ่งยาก
ไม่เป็นไรค่ะยุ่งยากหนู
แต่ถ้า
งั้นพี่
ก็ทำ
เข้าตรงนี้
ชาติชายแนะนำเลยค่ะว่าอันไหนมงคล
ถ้าตรงนี้ อาจารย์พราหมณ์เขาแนะนำเข้านี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเทพรักษ์
อ๋อเพื่อเจอท่านตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ใช่เพราะออกไปหาเทพรักษ์เลยที่คุ้มครองบ้านเมือง
อ๋อ
ออกทิศตะวันออก
พี่ก๊อฟ
ไป
พี่ก๊อฟ
งั้นเราไปมูดี
เรามาตรเราไปเรา
ทางนี้
กว่า
ไม่มาตรฐานเลย
พี่ก๊อฟทางนี้ออกทางนี้หนูทางนั้นออกทางนี้
มีหลายประตูด้วย
ใช่
โอเคอ่ะงั้นเริ่มเลยค่ะ
เอาตามที่บอก
ไปค่ะ
เอาตามที่พี่ชาติชายแนะนำแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
กันนะคะก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือแบบเขาจะเข้าประตูนู้นกั่นเพราะว่าเท่าที่เบนรู้เนี่ย
ใช เราก็ต้องเข้าตามหลักผู้ใหญ่เดิน
แต่ที่เขา
ใช่
ตามหลังผู้ใหญ่
เข้าประตูนี้เพราะว่าทางมันสะดวก
เพื่อการเพื่อการบริการที่
ถูก
<laughs>
ดีมันไม่ใช่มันไม่ใช่เคล็ดลับเราเคล็ดลับเราต้องเข้าประตูที่ถูกต้อง
ใช่ ถูกเราตาม
ถูก
ก็คือจะยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่ก็ต้องทำ
ผู้ใหญ่
เพราะความหมู่
เห็นไหมมามามาดูคลิปเบนทั้งทีก็คือจะได้เทคนิคการเข้าประตูที่ถูกต้องเห็นไหมเราเข้าประตูเนี่ยไม่มี
เลิศ
ใช
คนเลย่ดูสิทุกคน
เพราะปกติคนจะเข้าทางที่เขาพาเข้าใช่
ด้านหน้าเลยใช่
อ่าทำไมถึงเป็นทิศนี้
ค่ะ
อ่าด้วยกรมศิลปากรเนี่ยท่านอ่าเขาสร้างมาใช่ไหมเวลาผู้หลักผู้ใหญ่มาเขาจะให้วิธีที่นี่อยู่เลยที่ไหว้
ครับ
หันหน้าไปทิศเหนือ
อ๋อฮะ
อ๋อใต้หันหน้าเข้าเหนือเข้าทิศใต้ออกทิศเหนือ
ใช่ไหม ใช่
ใต้เหนือ
ใช่
เลิศอ่ะ พี่ชาติชายบอกที่วางแผนไว้ทางกลยุทธ์ก็คือให้เข้าทางนั้นเจ๊งหมดแล้วหลังจากทุกคนดูคลิป
ทางโน้น <chuckles>
คนต้องมาทางนี้
นี้ หลักๆเลยก็จะโฟกัสตรงกลาง จะนั่งตรงกลางเท่านั้นก็คือถ้าสมมติว่ามีมีแขกท่านอื่นอยู่ระหว่างการไหว้อะเราก็จะรอรอก่อน เราก็จะรอก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าสมมติว่าจะรับพลังงานดีๆหรือว่าจะแบบเหมือนกับจะตั้งใจเพื่อที่ที่จะมาอธิษฐานจะไหว้จริงๆอะเราก็ควรจะนั่งตรงกลางแล้วก็ กล่าวคำบูชาเสด็จพ่อแล้วก็ถวายบุญให้ท่านแล้วก็ค่อยขอ ขอบุญอีกทีหนึ่งขอพลังความความปังอีกทีนึงนะคะพอไหว้เสร็จเข้าทางทิศใต้ปุ๊บก็ออกมาหาองค์เทพเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ก็คือถ้าพวงมาลัยบางท่านถวายไปแล้วก็สามารถซื้อเพิ่มได้หรือว่าจะสักการะโดยที่ไม่ต้องซื้อเลยก็ได้นะคะแล้วแต่จิตศรัทธา
อืมได้ อ่าเจตคุปตรงนี้สามองค์เนี่ยเป็นบริวารพระโยค หลักๆแล้วก็พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองที่ดูแลบ้านเมือง
พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
ใช่
ก็คือขอรวมเลยมาไหว้องค์มาไหว้พวงมาลัยพวงเดียวแล้วก็ถวายรวมได้
ครับ เป็นตั้งห้าเลย
เทพทั้งห้า
ครับ
มาค่ะ
ก็ไปจุดที่ห้านะครับเติมน้ำมันตะเกียง
จุดที่ห้า
ก็ตรงนี้เราจะแนะนำว่าการเติมน้ำมันตะเกียงที่เราเห็นคือเติมทุกดวง ใช่ไหม
อืม
อ่าทางเราแนะนำมาหรือครูบาอาจารย์แนะนำว่าการ ไปเติมให้ดวงอื่น วันเกิดเรามีวันคู่มิตรแล้วก็วันศัตรู เพราะฉะนั้นเราไปเติมทั่วไปเราจะไม่รู้วันคู่มิตรคือวันอะไรเช่นวัน เกิดวันอังคารคู่มิตรเกิดวันเสาร์เติมได้สองวัน
หนูเกิดวันพุธ
พุธคู่มิตรรู้ไหมไม่รู้อีก
สุก สุก
ศุกร์เหรอ
คู่มีสุข
คู่มิตรศุกร์เพราะฉะนั้นเติมถ้าเรารู้เติมได้สองวันถ้าเราไม่รู้เติมวันเกิดเราวันเดียวเลย
หรือเติมวันศัตรูก็ได้ จะได้
ปกติ
<laughs> ดับไฟศัตรู
ปกติทั่วไปเราก็เติมทุกทุกวัน
เออ
อันนี้การที่เราไม่รู้
อ่า อ๋อถ้าเราทราบหลัง
ใช่
อ๋อถ้าเราไม่รู
จากนี้ก็ทำแบบนี้เลย
้
ใช่
ก็คือเหมือนเสริมเสริมแบบเจาะจงเป็นพิเศษไงว่าจะต้องเป็นวันคู่มิตรกับเรา
เออ เราเราเราเติมวันเกิดเราเสร็จปุ๊บวันคู่มิตรวันไหนเราก็ไปเติมวันนั้น
อ๋อมีคุมมิดด้วย
คุณมีคือวันศุกร์ของวันพุธฉะนั้นต้องหาแฟนวันศุกร์
ใช่ แต่ถ้าไม่รู้ก็เติมเฉพาะวันเกิดเราเลย
จริงๆเติมน้ำมันตะเกียงก็สำคัญนะ มันคือการเหมือนแบบทำให้พอช่วงชัชวาลแบบ เรียบร้อยค่ะ
ยังไงต่อ
เรียบร้อยค่ะ
ก็เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ก็คือห้าจุดก็คือตามที่ วิธีการไหว้ศาลหลักเมืองที่ถูกต้อง
ใช่
มีคนมาถ่ายคลิปแบบนี้บ่อยไหมคะ
เกี่ยวกับ
จริงเยอะใช่ปะก็คือเป็นเทคนิคเขาเรียกว่าเป็นแบบวิธีการไหว้ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะโอ้ดีจังเลยร่วมอนุโมทนาบุญด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ชาติชัย
นี่มีเยอะ พวกสายมูอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยที่แนะนำ
สอบถามเพิ่มเติมได้
มีอะไรจะสอบถามไหมทุกคน
ได้ค่ะ
ถ้าใครมีอะไรสอบถามก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วเดี๋ยวเบนมาตอบละกัน
หนูสอบถามนิดนึงค่ะพอเสร็จกระบวนการทุกอย่างเราต้องเอาประตูไหนคะ อ่ะประตูนู้นหรือ
ออกเอาทางออกหรือออก
ประตูนู้น
นี้
ทางเข้าคะ
ประตูนู้นไงเมื่อกี้เราเข้านี่เราก็ต้องออกนู่น
ประตูทางนี้หรือประตูโน้นฮะ
ออกนี่ดีกว่าออกเหนือดีกว่า
อ่าออกเหนือ
เออออกเหนือ
โอเค เราเข้าทางนี้แล้วเราก็ต้องออกทาง
เข้าใต้
ประตูโน้น
นู้น
ใช่ขอบคุณมากค่ะ
ศรัทธานะครับขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับไม่รบกวนแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย